ทางลัดใหม่สู่การรู้แจ้ง ตอนนี้ภูมิปัญญาระดับเซลล์ กำลังเริ่มแสดงตัวตนของมันออกมาให้มนุษย์ได้รับรู้มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ซึ่งมันคือทางลัดทางหนึ่งสู่การหยั่งรู้สำหรับพวกคุณ และมันก็จะทำให้พวกคุณมีความคิดที่เกิดจากการหยั่งรู้มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเจ้าอินเนตนี้มันก็จะไปดึงเอาอะไรบางอย่างออกมาให้กับพวกคุณ ซึ่งอะไรบางอย่างที่ว่านี้ก็คือบันทึกแห่งฟ้า ของมวลหมู่มนุษยชาติที่จะทำให้พวกคุณไม่จำเป็นต้องกลับไปเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่อีกครั้งในทุกๆครั้งที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้ว และจะทำให้พวกคุณสามารถตื่นรู้ขึ้นมาได้ และสามารถจดจำอะไรบางอย่างที่จะช่วยให้พวกคุณสามารถเรียนรู้ได้เร็วขึ้นได้ ทำให้พวกคุณสามารถจดจำภูมิปัญญาของตัวเองที่ตัวเองได้เคยสั่งสมเอาไว้ ตลอดระยะเวลาอันยาวนานหลายศตวรรษที่เคยมามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้ เพราะอินเนตของพวกคุณคือส่วนหนึ่งของร่างกายเนื้อของพวกคุณที่คอยรับคำสั่งจากความเชื่ออันเกิดจากภูมิปัญญาเก่าแก่ของพวกคุณเองอยู่ตลอดเวลา แล้วเมื่อมันไปดึงเอาบันทึกแห่งฟ้าออกมา มันก็จะเริ่มเอาข้อมูลข่าวสารที่พวกคุณต้องการออกมาให้กับพวกคุณ ซึ่งมันก็รู้ดีว่าพวกคุณเชื่อมั่นและเชื่อจิตสำนึกความตระหนักรู้ของจิตวิญญาณอันเก่าแก่ที่พวกคุณมีอยู่ด้วย และในตอนนี้มันก็กำลังแสดงตัวตนของมันออกมาอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน และนั่นคือระบบทางลัดใหม่สู่การรู้แจ้ง ระบบหนึ่งสำหรับพวกคุณ เพื่อนำพวกคุณไปสู่ความรู้ความเข้าใจใหม่ๆ และเพื่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานของชีวิตไปสู่สิ่งใหม่ๆของพวกคุณด้วย